อยากเป็นคนมีเสน่ห์และเป็นที่รักในการพูดฟังทางนี้ค่ะ คลิปนี้อาจารย์ดาจะพาทุกท่านปั้นเสน่ห์เป็นเห็นความสำเร็จในทุกอาชีพด้วย สาม เทคนิคนี้ค่ะ คนเจ้าเสน่ห์คือคนที่มีความโดดเด่นเหนือคนอื่น ใครเห็นเป็นต้องรัก ทักใครเป็นต้องหลง เสน่ห์คือส่วนผสมที่สำคัญมากของความสำเร็จค่ะ บริหารเสน่ห์เป็นก็เห็นความสำเร็จ คลิปนี้มี สาม เทคนิควิธีที่จะมาบริหารเสน่ห์ในการพูดให้เป็นที่รักและเป็นที่ประทับใจค่ะ อย่างแรก พูดด้วยดวงตามหาเสน่ห์ อย่างที่สอง พูดไปยิ้มไป อย่างที่สาม พูดให้เป็นมืออาชีพค่ะ อย่างแรก ดวงตามหาเสน่ห์ค่ะ คนที่มีเสน่ห์จะเป็นคนที่มีดวงตาที่มีความอ่อนโยน แล้วก็มีความเป็นมิตร ไม่คิดจ้องจับผิด หรือว่าริษยาใครค่ะ คนมีเสน่ห์หรือว่านักพูดที่มีเสน่ห์จะมีดวงตาที่เต็มไปด้วยความปรารถนาดีแล้วก็จริงใจค่ะ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมากๆเลยนะคะ มันจะต้องตรงออกมาจากข้างใน มันถึงจะสื่อถึงผู้ฟังออกไปได้ค่ะ เทคนิคก็แค่เราหมั่นบอกตัวเองทุกครั้งในเวลาที่เราต้องพูด ให้มองสบสายตาไปยังผู้ฟังอย่างเป็นมิตร แล้วก็ให้คิดเสมอว่าเขาคือเพื่อนของเรา คือพี่น้องของเรา คือครอบครัวของเรา บอกตัวเองแบบนี้ทุกๆวันค่ะ สายตามันจะชิน แล้วก็ติดเป็นนิสัย ทำให้เวลาที่เราพูด หรือว่าเวลาที่เราส่งสายตาออกไปเมื่อไหร่ เหมือนเราได้ใส่เสน่ห์ในการพูดและมัดใจผู้ฟังแล้วค่ะ อย่างที่สองคือพูดไปแล้วก็ยิ้มไปค่ะ คนที่มีเสน่ห์จะเป็นคนที่มีรอยยิ้มที่เบิกบานแล้วก็แจ่มใส ไม่ใช่คนที่แบกโลกเอาไว้ทั้งใบคนเดียว แล้วก็ไม่ใช่คนที่ยิ้มฝืนๆเหมือนคนอมทุกข์ แต่มีความสุขในการยิ้ม แจกรอยยิ้มให้กับทุกคนได้ง่าย และสิ่งสำคัญนะคะ เวลาที่เราคิดว่าเราจะยิ้ม ขอให้ฉีกยิ้มทันที อย่างรวดเร็วว่องไว ไม่ต้องรีรออะไร แล้วก็ไม่ต้องคิดว่าใครจะยิ้มให้ใครก่อน คนที่ยิ้มก่อนได้ คนนั้นได้ทั้งแต้ม ได้คะแนนก่อนค่ะ และนี่คือสิ่งสำคัญ เรามีรอยยิ้มที่ดี อยู่กับตัวเรา อยู่ในตัวเรา ขอให้เรานำออกมาใช้ เวลาที่เราไปพูด ไปปฏิสัมพันธ์กับใคร ขอให้ส่งยิ้ม พร้อมๆกับการพูดนะคะ อ่ะตอนนี้หลายคนคงจะยิ้มในขณะที่ฟังอาจารย์ดาด้วยใช่ไหมคะ อย่างที่สาม พูดเป็นมืออาชีพค่ะ นักพูดหรือว่าผู้พูดที่เป็นมืออาชีพนั้น เขาจะมีคุณสมบัติข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆ นั่นคือการเป็นผู้ให้ค่ะ นี่เองจึงทำให้เขาเป็นคนเจ้าเสน่ห์ มีเสน่ห์อย่างไม่ต้องสงสัย จะพูด จะสื่อสาร จะแสดงอะไรออกไป เขาจะนึกถึงผู้ฟังก่อนเสมอ พูดเพื่อให้ผู้ฟังได้รับประโยชน์ ทั้งความคิดและสามารถพิชิตใจผู้ฟังได้ด้วยการมอบความสุขให้กับผู้ฟังค่ะ จะฟังก็สบายหู จะดูก็สบายตาจึงพาให้สบายใจ ทั้งสามเทคนิคนี้ทำไม่ยาก ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงแค่ฝึกคิดแล้วก็ฝึกทำ จะนำคุณไปสู่ความเป็นคนเจ้าเสน่ห์ได้อย่างไม่ยากเลย แล้วคุณก็จะเป็นทั้งคนเจ้าเสน่ห์เป็นที่รักทักใครเป็นต้องหลง พูดดีเสียงเพราะบุคลิกเด่นไม่ได้เป็นมาตั้งแต่เกิด คุณเองก็เป็นได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครนะคะ